สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่โคกคือป่าพี่น้องจ้า อยู่บ้านสวนคุณยายคือเก่า มาหายางเลาะ หายางเลาะอากาศฮ้อนฮ้อน มื้อนี้คุณยายไม่ได้เก็บผัก คุณยายไม่ได้เก็บผักไปตลาด แวะมาเบิ่งผักเบโจก่อนดู ตัดดอกไม้พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิไปมัดดอกไม้มนิสาตัดดอกไม้เสร็จแล้ว เดี๋ยวสิไปมัดดอกไม้ เดี๋ยวจะไปเออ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  เบโจไปตลาดอยู่บ่ เรื่องผักเบโจนี่ ผักอยู่คันคูสะนี่ ผักกาดขาวงามงาม หมูป่า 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 หมูป่าจ้า มันท้องแล้วได้เนี่ยตัวบักใหญ่เนี่ย หมูป่าเบโจพี่น้องจ้า แม่ใหญ่มันแม่มีแต่ตัวเมียได้ค่ะเนาะ มีแต่ตัวเมีย ยางส้มบรรยากาศยามฮ้อนๆพี่น้องจ้า <coughs> บรรยากาศฮ้อนฮ้อน <coughs> เบิ่งผักเบโจ ผักเพิ่นอยู่คันคูสะ เพิ่นย้ายมาปลูกทางพี่พี่น้องจ้า เพิ่นเอามาอันปลูกเนาะ เพิ่นแยกตาห่างผุนแล้วมาปลูกทางพี่ แยกทางโพ้นมาปลูกทางพี มันทางผมมันหงำเนาะ มองที่เราปลูกให้มันหงำ มันมันถี่โพด ก็เลยเอามา ยับมาปลูกคนคูสะ นี่ได้ปัญหากระคดแล้วด้วยนี่เนาะ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนยิ่งดีให้มีลม เก็บบรรยากาศทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย โอ้ทงนาก็มีแต่ควาย ดำคือลืออยู่นะควายเด้อพี่น้องจ้า ควายมันเศร้าหม ควายมันแดด เบโจเราปลูกอันนี้นำได้นี่ ปลูกไอ้อิหยังก็มักโทมักอันมะขามเทศ ท้องไร่ท้องนา ผู้ควาย ควายเต็มท้องนาหนึ่ง เบโจเราไปตลาดอยู่บ่มื้อนี้คือบ่ได้เห็นลงมา เพิ่นบ่ได้ลงมาหน้าบ่ ย่างมาหาเบโจพี่น้องจ้า เออ มะม่วงเป็นแล้วบ่มะม่วง มะม่วงหาก็เป็นดอก ป้อมักสีดาเพิ่นก็บ่ห่อได้เดี๋ยวนี้ นี่กินได้แล้วมักสีดานี่ มักสีดาบ่ห่อ เบิ่งสระแห้งล่ะ ยังบ่มีหน้าเมษาสระแห้งล่ะพี่น้องจ๋านี่บงนี่ แห้งละบงตื้นๆนี่เหลือแต่บงเลิก เหลือแต่บงเลิกบงเลิก บงตื้นมันแห้งล่ะ เหลือบงเลิกหน่อยเดียว บ่พอคักๆน้ำเบโจย่านบ่พอปลูกของอยู่ เบโจเพิ่นขึ้นเมื่อแล้วเพิ่นขึ้นมาต้มหมากสลี อ๋อมื้อเช้ามันบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นหักหมากสลีพี่น้องจ๋า มาบ่ทันเบโจหักหมากสลีมาต้มล่ะ เพิ่นเอามาต้มอยู่เฮือนเพิ่นพู้ มาไม่ทัน ยายโจ้หักหมักสลีมาต้มแล้ว หมักสลีแถวนี้ก็บ่แม่นหักได้แล้วบ่เนาะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบโจ้เพิ่นหักมาต้มแล้วพี่น้องจ๋า มาบ่ทัน เพิ่นอันฟ้าวเมื่อต้มไปตลาด เพิ่นฟ้าวเพิ่นฟ้าวเพื่อสิต้มสุกพี่น้องเอ้ยแต่ละหม้อ ต้มสุกแล้วผัดมาแพ็คได้บัดนี้ แพ็คใส่ถุง ถุงละสี่ฟักห้าฟัก แพ็คใส่ถุงไปขาย ต้มค่ะบ่แม่นต้มหม้อเดียวได้บัดนี้จักแม่นต้มจักหม้อ เพิ่นมาหากดตะเสาผู้เพิ่นเอามาต้มล่ะ มาไม่ทันยายโจ้หักหมักสลี ยายโจ้เอาหมักสลีมาต้มแล้ว ต้มแล้วเพิ่นก็สิเอาไปตลาด ให้อันผัวเพิ่นไปส่ง ผัวเพิ่นไปส่งขากลับก็กลับนำยาย หักมันละมักสลีทางนี้ แปลนหมดละพี่น้องจ้ามาบ่ทัน อุตส่าห์สิมาเบิ่งเบโจน เก็บมักสลี พ่อโจว่าแม่โจเอามักอันสลีมาต้มล่ะ ไปบ้านเราดีกว่า มาไม่ทันมาไม่ทัน นี่ ไปสวนเฮาก็ได้ ไปสวนเราก็ได้ เพื่อสิได้เงินเขาแต่ละบาทเนาะพี่น้องจ้า อันผัวเพิ่นไปส่งอยู่ตอนไปฮะตอนกลับหากลับน้ำยาย กับน้ำแม่มนิสานี่ล่ะ ตอนไปไปนำกันบ่ได้ต่างคนต่างของหลาย ขากลับกลับนำกันได้อยู่ ติดถนนได้พี่น้องจ้า สวนมนิสาติดถนนรถใหญ่รถสิบล้อรถบัสรถทัวร์เข้าได้หมด ติดถนนนะคะ ทัวร์ลงตลอดพี่น้องจ้า ทัวร์ชมสวนคุณยายนี่วันที่สิบเก้านี่สวนคุณยายก็มีงานพี่น้องจ้า วันที่สิบเก้านี้มีงานนะคะ แต่บ่ฮู้สิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งได้อยู่บ่ แต่ก็สิพยายาม พยายามเก็บให้ดู จะเข้างานพี่สางยังไม่ได้ถามคุณยายอยู่ ไม่รู้งานอะไร เลี้ยวเข้านี่เลย เลี้ยวเข้าสวนคุณยายเลยนะคะ เลี้ยวเข้าสวนคุณยายเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าบ่มีอีหยังดอกคลิปเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่ได้สาระอะไรเลย ยางส้มซื้อๆพี่น้องจ๋า ยางส้มยางส้ม ว่าสิไปเบิ่งเบโจเก็บของผัด เบโจเพิ่นเก็บแล้วล่ะเพิ่นมาต้มละมักสลี เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า มีสาระแน่ไร้สาระแน่ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ มันแดดฮ้อนพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ